สวัสดีทุกคนนะครับ เราอยู่กันใน Solar Smash นะครับ หรือว่าที่รู้จักกันอีกชื่อหนึ่งคือ Computer Smash นะฮะ วันนี้มีอัปเดตอีกแล้วนะครับ เพิ่งจะอัปเดตไปก่อนหน้านี้ไม่กี่วัน ตอนนี้มีอัปเดตมาใหม่อีกแล้ว เพิ่มอัปเดตเป็น Easter egg มา 2 อย่างนะฮะ Easter egg แรกนะครับ คือ Easter egg ที่อยู่ในโลกแบนซึ่งผมต้องปลดล็อกใหม่นะฮะ จากคลิปที่แล้วคือมันเพิ่ม option นี้มานะครับ ผมต้องทำใหม่อีกรอบหนึ่ง ส่วนอีกอันหนึ่งคือขวาสุดนะครับ เป็นความลับของดวงดาวอีกหนึ่งดวงที่ไม่ใช่โลกปกตินะฮะ เพิ่มเข้ามา2 Easter egg ด้วยกันนะครับ จริงๆจะเรียก Easter egg ก็ไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเขียนไว้ที่หน้า Play Store เลยนะครับว่าอัปเดตอะไรมา ก่อนอื่นต้องทำให้โลกแบนก่อน เพื่อจะมาดูอัปเดตแรกกันจำวิธีการทำโลกแบนได้หรือเปล่าครับ เราต้องตัดโลก ส่วนข้างบนออก ลบให้หมดนะฮะ แล้วก็ตกแต่งขอบนิดนึง เพื่อความสวยงาม ดูมันเอียงๆแฮะ มันจะหมดอยู่แล้วนะข้างล่าง โอเค ปรับ ความเข้มข้นลงนิดนึง นะฮะ แล้วก็ตัดข้างล่างนะฮะ ตัด ประมาณนี้ ตัดออกไปเลย แบนทั้งสองด้านหรือยัง คิดว่าน่าจะได้แล้วนะฮะ น่าจะผ่านแล้ว แล้วก็ทำการรีเซ็ต โลกแบนแน่นอน ปึ๊บ เฮ้ย โหลดนาน โหลดนาน นี่ Turn Earth into Pancake นี่ฮะ อัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับ โลกแบนแต่ว่ามีดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์อยู่ข้างบนนะฮะ นี่ดวงอาทิตย์ขวามือ ดวงจันทร์อยู่ซ้ายมือครับ จากปกติดวงอาทิตย์ต้องอยู่ไกลๆใช่ไหมฮะ คราวนี้ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เข้ามาอยู่ใกล้กันเลย อยู่บนโลกแบน คำถามคือเราสามารถระเบิดได้ไหม เดี๋ยวนะมันมาแล้วใช่ไหม มาแล้ว ระเบิดดวงอาทิตย์ได้ อ้าว แล้วโลกจะไม่ระเบิดเหรอ ปกติเวลาเราระเบิดดวงอาทิตย์คือมันต้องมาระเบิดโลกด้วย แต่รอบนี้ดวงอาทิตย์หายไปอย่างเดียวฮะ แล้วดวงจันทร์ล่ะ อ้าว ไปไหน ไปไหน ระเบิดเหมือนกัน ยิงดวงจันทร์ก่อน อ๋อ มันเด้งได้เองอยู่แล้ว ไปไหนแล้วเนี่ย มันดูยากเฮ้ย ดวงจันทร์ไปเร็วเหลือเกิน หายไปไหนแล้ว ใช้น้ำแข็งยิงดวงอาทิตย์ ระเบิดเหมือนกัน ส่วนดวงจันทร์เฮ้ยไม่ระเบิด โอ้ เฮ้ยได้ยินเสียงได้ยินเสียง ไม่กระเด็นไปด้านนู้นครับ แต่ ไม่แช่แข็งเหมือนกัน น่าจะกลายเป็นน้ำแข็งสักหน่อย มีแต่แบบสะเก็ดน้ำแข็งลอยอยู่ข้างนอกนะฮะที่เรายิงไป ดวงจันทร์ไม่เป็นอะไรเลย ส่วนโลกนะฮะ ปกคลุมด้วยน้ำแข็งไม่มีดวงอาทิตย์แล้ว หนาวเลยไหมล่ะ หนาวกันหมดเลยเฮ้ยขอบ เป็นขอบน้ำแข็งหมดเลย น้ำแข็งปกคลุมหมดเลย ปกติข้างล่างเป็นลาวาใช่ไหมนี่ ร้อนอะไรกันนักกันหนาเฮ้น้ำแข็งไป สัมผัสได้ถึงความร้อนของคอมพิวเตอร์ความเย็นของคอมพิวเตอร์นะฮะ เรียบร้อยฮะอันนี้คืออัปเดตแรกนะครับ โลกแบนจะมีดวงอาทิตย์กับดวงจันทร์อยู่ข้างบนนะฮะใกล้ๆเลย จากที่ดวงอาทิตย์อยู่ไกลๆดึงมาอยู่ใกล้ๆบนโลกเลย อัปเดตต่อไปนะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับรูปร่างลักษณะของโลกเหมือนกันนะฮะอยู่ขวามือสุดนะครับที่อัปเดตมาใหม่ เมื่อกี้มีโลกแบนไปแล้วคราวนี้ โลกกลายเป็นโดนัทฮะ โอ้มันทำยากกว่าเดิมอีกนะ 4.54 แล้วกัน ทำให้เป็นโดนัท คือเราต้องตัดให้มันหนากว่าเดิมใช่ไหม คือคำใบ้ก็คือโดนัทก็แสดงว่าต้องทำให้เป็นรูปโดนัท โอเคแล้วก็ข้างล่างนะฮะ หนาๆเหมือนกัน ได้ไหมหนาไปไหม ข้างล่างไม่เท่ากัน ตรงนี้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 ด้านซ้ายด้านซ้ายหนาไปนิดนึงตรงนี้ อ่าฮะ อ่าฮะ น่าจะได้แล้วนะฮะ น่าจะโอเคแล้วแล้วทีนี้โดนัทมันก็ต้องมีรูตรงกลาง ตรงนี้เลยใช่ไหม ทะลุไปเลย ครั้งแรกผ่านเลยไหมอ่ะมาลองดู ปึ๊บ อ่ะ เอ้ยได้โอ้ นี่ศิลปินตัวจริง นี่โอ๊ยไปโดน โอ้มันน่ากินมากเลยนะ ความมนของขอบนะฮะความมีเหมือนเป็นเกล็ดไอซิ่งนะครับน้ำตาลไอซิ่งปกคลุมอยู่ข้างล่าง <laughs> รสมิ้นท์เราปกคลุมไปด้วยน้ำแข็งได้ไหม นี่น้ำตาลไอซิ่งเพิ่มหน่อย กินแล้วแบบจะได้เย็นๆ ไม่ทำลายพื้นผิวแต่เพิ่มความเย็น ดีมากดีมาก ขอแบบทั้งก้อนเลยได้ไหมครับ น้ำตาลไอซิ่งทั้งก้อนเลย ได้เลยค่ะน้ำตาลเย็นๆโอ้โห รสชาติใหม่ สุดยอดจริงๆ นี่ โรยทั่วถึง หรือว่าโดนัทโรยน้ำตาล พูดแล้วก็หิวอีกแล้ว <laughs> ที่เขาขายที่เป็นห่อใหญ่ๆที่ ราดน้ำตาลเยอะๆเป็นโดนัทแป้งปกตินะฮะแล้วก็ <laughs> ราดน้ำตาลเยอะๆ น้ำตาลคนละอย่างกับน้ำตาลไอซิ่งนะครับน้ำตาลแท้ๆเลยเนี่ยเปลี่ยนโลกโดนัทให้กลายเป็นโลกน้ำตาล เสร็จแล้วก็ไปเข้าเตาอบเพิ่มอีกทีหนึ่งเพิ่มความร้อน <laughs> ทำไมมันต้องแหว่งด้วยเนี่ยโถ่เอ้ย มาดวงอาทิตย์ อบให้หน่อยตรงนี้นิดนึง อบให้นิดนึง มาเป็นไงเป็นไง เคลือบความเย็นโอ้ สวยงามมาก มีความแวววาวที่พื้นผิว ระเบิดไหม ระเบิดแน่นอน Easter egg สุดท้ายนะครับ ปกติแล้วเวลาที่เราใช้อาวุธที่เป็นรูปโลกเนี่ย ที่เป็นดาวมาชนโลกนะฮะ มันจะเป็นดวงจันทร์นะครับ เคลื่อนที่มาชน เห็นไหมฮะ พื้นผิวจะเป็นสีเทาๆน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ พุ่งมาชน นี่นะครับ เป็นดวงจันทร์นะฮะ มาชนโลก ชนปุ๊บก็เกิดความร้อนนะฮะ แต่ถ้าเกิดเราเลือกเป็นดาวที่อัปเดตใหม่นะฮะ ดาวเสาร์นะครับ ถ้าเป็นดาวเสาร์นะฮะ แทนที่จะเป็นดวงจันทร์มาชนกลายเป็นโลกมาชนแทนนะฮะ เราสามารถสปอนโลกมาชนดาวเสาร์ได้นะครับ นี่ เกมแหลกอีกแล้วนะฮะ จากดวงจันทร์กลายเป็นโลก เนื่องจากดาวเสาร์เป็นแก๊สนะครับ พื้นผิวเลยไม่เป็นอะไรนะฮะ กลับคืนสู่รูปเดิมได้ texture อาจจะเยอะไปนิดนึง เวลามีอะไรมาชน นี่นะฮะ เป็นอีกหนึ่ง Easter egg นะครับ เปลี่ยนจากดวงจันทร์เป็นโลก ดาวพฤหัสได้ไหม test หน่อย 2 ดาวที่เป็นแก๊สที่อัปเดตใหม่เนี่ย เหมือนกันเลยฮะ แทนที่จะเป็นดวงจันทร์เป็นโลกมาชนแทนนะครับ ทั้งดาวพฤหัสดาวเสาร์นะฮะ เวลาเลือกขึ้นมาจะเกิดอาการแหลกอย่างนี้ทั้งคู่เลยนะครับ รูปทรงกลับมาเหมือนเดิมครับ เหมือนดาวเสาร์เลยนะฮะ แต่ว่าลายเปลี่ยนไปนิดนึง อ่ะ โอเคครับ นี่คืออัปเดตใหม่ของ Solar Smash นะครับ Easter egg เยอะจริงๆเกมนี้ แต่มันก็สนุกดีนะฮะ การค้นหา Easter egg ในเกมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ